เฮ้ย ลงมาก่อน
เห็นครับ
มันติด มันเตี้ยลงอ่ะ
เสียยังไง
ทำไมงั้นแกก็ขับขยับแล้วแกก็เดินหน้ามาหน่อย
แล้วทำไมตอนเปิดมันเปิดได้อะ
นี่ฮะเช็ครถก่อนนะครับ คุณทีมงาน
มันยังไงนะมันต้องมีสายหรือเปล่าพี่เจี๊ยบ
รถติดนะ ผู้ร่วมเดินทางของเรา งานของเรานะครับ
ไม่ไปหรอกมันไม่มีอะไรกระเป๋า
เออถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องเอามา ไปกันดีกว่า <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมือง Los Angeles รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้เราอยู่ในย่านถนนฮอลลีวูดนะ ตอนนี้เรามาที่ร้านอาหารไทยนะฮะ ร้านอะไรเอ่ย ส้มตำแบบเราๆ
ชิมสิคะ
ชิมก่อนนะฮะ
ไม่ถ่ายรูปเลย
ไม่ถึงเป็นไม้อะค่ะตะเกียบเป็น
ไม้
เก็บทุกโกอะค่ะ
เจ็ดหัว ไม่ใช่ เหมือนกัน มันจับไม่ถนัด
มันลื่นนะ
มันไม่ลื่น
จะหมดแล้ว
อืม
แรกของเห็น
แตกเลยนะ
แอนเช็คเอา
ก็อีก
นาทีปลาร้า
อะไรที่ถูกต้องนะ
ยูนี่อะไรเหรอนี่อะไรเหรอปลาร้าค่ะปลาร้า มะม่วง มะละกอ
อืม อืม
เป็นไง
แต่มันนี้ตั้งไว้หน้ารถ
ไหน กดยัง
กดแล้ว
มันตั้งไม่ได้
มันเสถียรข้างหน้ามันไม่ อันนี้คือเจฟฟอร์สันพาร์คเหรอไม่ใช่ <laughs> กริฟฟิธพาร์ค ครับทีมงานของเรากำลังจะไป อะไรนะฮอลลีวูดไซด์กันนะครับ นำทีมงานโดยคุณสุมณีนะ ตรงนี้
ตาม หอดูดาว
หอดูดาวที่
Griffith Observatory
ไป
คือด้านในไม่ต้องเข้า เดี๋ยวจะพาไปชมวิวด้านนอกก่อน
โอเค
แล้วก็ มันมีทางจริงๆ มันมีให้ขึ้นไปข้างบนด้วยนะแต่ทำไมไม่เห็นคนเลยวะ
Griffith
แล้วก็มีกระเป๋าเป้เหมือนเลย
ใช่เหรอ
กดยัง
สวัสดีครับ
กดแล้วใช่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หอดูดาวของเมือง Los Angeles Griffith Observatory นะ สวยไหมครับ
ได้เลยดีเนาะ
เออ
เขาปิด
ปิดนะครับ หอดูดาวปิด downtown มองเห็นแบบขมุกขมัวนิดนึง
ทุกคนไม่มีใครเสียงดังเลย
เนี่ย
คณะลูกทัวร์
หอดูดาวเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ฮะ มาเลยตามมาเลย ต้องหยอดเหรียญไหม
เดินด้วยเดินด้วย
อุปกรณ์ ต้องเติมเงินด้วยวันนี้ ดูวิว
โยกโยกเอาไม่รู้เหมือนกัน
นี่คือทีมงานผู้ร่วมทริปของเรา
วิธีการเดิน มาเร็ว
ขมุกขมัว
ถ้ามันได้เงินนะมุกเอาเงินส่วนแบ่งด้วย
แบ่งหนูด้วยนะ
ถ้าจ้างทำคลิปนะว่าพี่วี
เพิ่งได้บาทเดียว
กล้องให้ตลอดเลยพี่ต้องแบ่งเงินนะ
เธอเอาความหล่อฉันไป collab ด้วยเธอ
โอเค กลับจากหอดูดาวครับวันนี้เขาปิดนะครับ
เกลียด
เดี๋ยวถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็เปิดดูใน Google เอานะ โอเคข้างหลังไกลๆนู่นเป็นป้ายฮอลลีวูด
แต่มันก็ดีอยู่นะแบบคนไม่เยอะมาก
เห็นไหมเออมันไกลมาก
มันสามารถซูมได้ไหมซูมไม่ได้เนอะ อ่ะปิดคลิปจบ
ปิดคลิปนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ที่ Lake Hollywood Park นะครับ
Thank you.
Lake Hollywood Park นะครับ ตรงไปนู่นเป็นป้ายฮอลลีวูดนะ
Sodas, waters, Gatorade, fresh fruit, guys.
เดินนะ
หมาจะงับหัวนะ
โอเคครับไปตรงไหนดีหามุมเลย สุมานี มันจะต้องถ่ายจากฝั่งทางนู้นทางเดียวอ่ะ เมื่อกี้เราไปทางนู้น
ไป
ฮะ ทิมโรบินรู้จักไหมรู้จัก
ไม่รู้จักทุกคนเลยค่ะ
ไม่รู้จัก
หาคนรู้จักดีกว่า
มุกกี้ มือไม่บ้างเลยเนี่ย วิหารร็อกคาเฟ่ ร็อกคาเฟ่
มีพิซซ่าหรือเปล่า
ไหนเนี่ย จอห์นเพเทอร์วิลเลียมส์ไม่รู้จัก หาย พี่เจี๊ยบหายไปไหน เขาไม่เดินตามเรา ก็สินะ พี่เจี๊ยบ
ใช่ เคยมา
เออ
Magnets as low as $2.99 or 4 for 10. $9.99 hoodies on sale.
เดินต่อครับ โจยซิลเวอร์ เอลตันจอห์น โรเบิร์ตเอเวนส์
เธอ
IMAX
อันนี้คือ Chinese Theater นะ
มีใครลายเซ็นลายซันใครมั่งเนี่ย
ฉันยังงงอยู่เลยว่าที่เขาเดินพรมแดง แล้วก็แบบว่าทำเต็นท์ทำอะไรอย่างเงี้ย
Lilo and Stitch น่าดูนะ Inferno Cherry
ไม่คนอื่นเหยียบอ่ะ
เหมือนกันจะขัด มันคงจะดี ดินเนอร์คืนนี้นะครับที่ร้านจุงดำ
ลุงดำลุงดำชื่อร้านลุงดำ มีสุ่มด้วยนะ
อืม
มันมีอันนี้เราสามารถจะแบบสั่งเพิ่ม
ไหนทุกคนหยิบอะไรมา
คิดตังค์เพิ่ม อันนี้นะ
สลัดไว้ให้นะ
ใส่เพิ่มแล้วก็ ไออันที่เป็นรูปอะดูอันที่มันวงสีเหลืองไว้ ก็จะเอาอันไหน
ใส่เลย เผ็ด อันนี้ใส่นะ
ซุปหรอเป็นซุปหรอ
ที่ลงเลย
มันใหญ่จัง
เออ
อันนี้เหรอว่า
เออ
ไม่ใช่มันเป็นยังไงวะเนี่ย
โอเคครับเราจะมารีวิวบ้านนะฮะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูครับ เราพักชั้น2นะฮะ โอเคครับคืนนี้เราจะนอนที่นี่ฮะ อันนี้เป็นห้องน้ำ มีทั้งโซนเปียกโซนแห้งฮะ ซักผ้า